นกปลายขอ
เห็นยังเข้าไป
ก่อนหอดมือแตงไอขอ กอดกันในไอเบิ่งจักเทือแน่ ขอเถอะไอขอเถอะนะให้เพราะมากอดจากความรู้สึกอีหลีเด้อหลาเด้อ ทั้งสองคนเดินมาหน้าเวที
ครับผม
ขอดนตรีเศร้าแบบว่าหวานๆครั้ง
และพิธีการต่อไปนะครับคู่บ่าวสาวจะร่วมสวมกอดเพื่อให้ช่างภาพได้เก็บภาพ
ทั้งคู่เดินเข้ามา ทั้งสองเดินมาหน้าเวทีตรงกลาง ทั้งสองมองหน้ากันสบตากัน เดินเข้ามาจ้องตา จ้องตา แล้วเขาก็เอ่ยปากขึ้นว่า
ดูดสวมบ่ครับดูดสวมบ่
โอ้ย โอ้ยมาดูดสวมอย่างตอนนี้ไหม <laughs> อ่ะ